zorofootball ครับวันนี้จะพามาพูดคุยในดีลของกุนโดกันครับที่บรรลุข้อตกลงกับทางบาร์เซโลนาครับว่าจะย้ายกลับสู่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียมครับฟาบิโอโรมาโน่ครับผู้สื่อข่าวคนดังประทับตาการันตีการย้ายค่ายของอิลคายกุนโดกันครับกลับสู่ถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วครับคาดการณ์ว่าประกาศดีลอย่างเป็นทางการมีสิทธิ์เกิดขึ้นในเร็ววันนี้แน่ๆครับโดยโรมาโน่ระบุว่าอิลคายกุนโดกันครับย้ายกลับแมนเชสเตอร์ซิตี้ข้อตกลงผ่านแล้วครับกับการที่กองกลางชาวเยอรมันจะกลับมาด้วยสัญญาจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นะครับโรมาโน่กล่าวว่าข้อตกลงบรรลุแล้วภายหลังการเจรจาอันเป็นแง่บวกใน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ และเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับก็รับรองเรียบร้อยแล้วครับตามที่ได้รับรายงานเมื่อวันนี้ครับรายงานเสริมว่าบาร์ซ่าครับใจป้ำด้วยการตกลงปล่อยกุนโดกันกลับสู่เอติฮัดสเตเดียมแบบไร้ค่าตัวครับหลังได้เซ็นฟรีไปเหมือนกันครับที่ไปร่วมงานเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วในตอนที่เซ็นสัญญาของนักเตะกับทัพเรือหมดลงครับแม้ผลงานของกุนโดกันในสีเสื้อบาร์เซโลนาครับจะเป็นไปด้วยดีครับดาวเตะวัยย่าง สามสิบสี่ ปีครับลงสนามเยอะถึง ห้าสิบเอ็ด นัดในทุกรายการของซีซั่นที่ผ่านมาครับและยิงได้ ห้า ประตูครับกระนั้นครับในการทำทีมของกุนซือใหม่อย่างฮันซี่ฟลิกครับก็เน้นไปที่การใช้งานแข้งดาวรุ่งจากทีมเยาวชนเป็นแกนหลักมากกว่าครับรวมถึงมีการคว้าตัวดานิโอโมเข้าร่วมทีมด้วยครับทำให้กุนโดกันครับไม่อยู่ในแผนงานของฟลิกครับนำมาซึ่งการย้ายทีมในที่สุดครับกุนโดกันที่เคยเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปทั้งสิ้น สามร้อยสี่ เกมครับในระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบสาม ครับจะนับเป็นการเซ็นสัญญาที่สองเท่านั้นครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตลาดซัมเมอร์นี้ครับถัดจากซาวินโญ่ครับปีกดาวรุ่งบราซิลจากทัวร์นะครับ